ต้องบอกกันว่าอิทธิพลดาวอาทิตย์นะครับมีเกณฑ์การย้ายออกมาช่วงปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้นะครับโดยย้ายจากตำแหน่งตัวตนของชาวราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนั่นเองส่งผลให้เกี่ยวกับด้านการเงินของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับตำแหน่งอิทธิพลตรงนี้จากที่ดาวอาทิตย์ทำการย้ายออกเนี่ยเป็นการย้ายเพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองให้ชาวราศีเมษแต่ปัญหาก็คือว่าในส่วนตำแหน่งการงานครับยังคงตกตำแหน่งที่มีลักษณะของการที่ชาวราศีเมษเนี่ยมีลักษณะที่การงานมีความยุ่งยากอยู่นะครับอาจเป็นลักษณะที่งานอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ถูกจับตามองอยู่ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับให้ระวังความผิดพลาดจากเรื่องง่ายๆเรื่องเก่าๆที่เราเคยทำนะครับทีนี้ในส่วนของบริวารครับเขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยคือเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะต้องมีลักษณะที่ตัวเจ้าชะตาจะต้องไปคอยอธิบายบอกกล่าวหรือไปดูงานด้วยตนเองนะครับเขาใช้คำว่าในเดือนนี้เนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับโดยเฉพาะการอธิบายการสอนหรือการสั่งการต่างๆกับบริวารลูกน้องนั่นเองนะครับ ในส่วนของความรักเนี่ยเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ก็ยังมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองเยอะนั่นหมายความว่าในส่วนของความรักนั้นอาจมีลักษณะที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องที่เราอาจจะใช้เงินทองในการซื้อข้าวของร่วมกันหรือเปล่าหรืออาจจะมีลักษณะที่ตัวเราเนี่ยไปทานอาหารดีๆร่วมกันหรือมีกิจกรรมร่วมกันและส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองออกไปค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ ในภาพรวมถือว่าชาวลัคนาราศีเมษและชาวราศีเมษเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าไอ้เรื่องการงานต่างๆหรือเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเนี่ยยังคงใช้ลักษณะของการเจรจาหรือการประคับประคองไปก่อนนะครับส่วนเกี่ยวกับเรื่องความรักและสิ่งที่คาดหวังนะครับในช่วงอนาคตอันใกล้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่มีความเป็นไปได้นะครับมีโอกาสจะได้สิ่งดีๆมีลักษณะสิ่งดีๆเข้ามานะครับทำให้ตัวเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะพบความสำเร็จพบความสมหวังแล้วก็อาจจะได้สิ่งดีๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมษมีเลขนำโชคก็คือเลข 3 เลข 8 แล้วก็เลข 1 แล้วก็เลข 2 นะครับ 3 1 8 2 ให้ชาวลัคนาราศีเมษลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ตลอดทั้งเดือนเลยจนถึงสิ้นเดือนเลยนะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขประมาณนี้หรือเปล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องอาจารย์เพิ่มและเพจ Facebook อาจารย์เพิ่มให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเรื่องถัดไปถ้ามีสิ่งดีๆหรือมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาอาจารย์เพิ่มจะทำการมาถ่ายทอดให้ลงช่อง YouTube และบนเพจอาจารย์เพิ่มให้ทุกท่านติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มทั้งเพจและช่อง YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เสมอครับขอบคุณครับผมกับผมอาจารย์เพิ่มสวัสดีครับ